สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมแปลกอีกแล้ว ชื่อเกมว่า Run Pizza Run นะครับ ตัวเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับผมก็ จาก teaser นะครับ เราเป็นเด็กส่งพิซซ่านะครับว่า เกม ทำไมถึงต้องมาเล่นเกมเด็กส่งพิซซ่าอ่ะมาดูกันดีกว่าครับว่า ส่งพิซซ่าเกมนี้จะเป็นยังไง ตัวเกมผมไม่แน่ใจนะว่าเสียงมันดังหรือเสียงมันแบบ เบามาก ความรู้สึก โอ้ย ภาพเร็ว เร็วเกิน เดี๋ยวกันนะ อ้าว นิ่ง นิ่ง อ้าวใครเดินยังไงวะ เดี๋ยวก่อนขอดูก่อน อ้าว เดี๋ยวนะ เดินยังไงอะ คือ ทุกคนครับ เกมมันให้เรามาตั้งปุ่มเองนะครับผม ตอนแรกเข้ามาแล้วครับ ต้องมาอันนี้นะครับ ไอ้พวกปุ่มเนี่ยครับผม ตอนแรกมันไม่มีอะไรเลย มันว่างครับผม คือให้คนเล่นมาเซตปุ่มเอาเองนะครับผมว่า อยากได้ปุ่ม การเล่นแบบไหนนะครับ เกมจะไม่เซตมาให้ก่อน แล้วก็ดูจากสภาพตัวละครนะครับ ฉากหลัง หลายๆอย่าง ดูคุ้นตาไหมครับ ถ้าใครเคยดูเกมที่ผมเล่นมาน่าจะคุ้นตาอยู่นะครับผม อันนี้ มาครับ อันนี้จุดแรก อ้าว รับแล้วพิซซ่า อ๋อ ดูบน minimap นะครับ ใช่ครับ ชื่อเกมชื่อว่า Run Pizza Run ครับผม เพราะฉะนั้นวิ่งครับ ไอ้รถคันที่อยู่หน้าจอเมื่อกี้ ไม่มีผลอะไรครับ ผมไม่ได้ให้เรามาขับรถไปส่งนะครับผม เรา <laughs> วิ่งอย่างเดียวเลยนะฮะ มันดูไม่ยากเนาะ หรือเปล่า แล้วก็ ตัวเกม เสียงเพลงมีไหม <laughs> มันไม่มีเสียงอะไรเลย โอ้ยเก็บตังค์เท่าไหร่ 50,000 ตอนนี้เรามี <laughs> ส่งไป2ออเดอร์ เรามีอยู่55นะครับผม แล้ว เดี๋ยวกันนะ ชีวิตจะมีอยู่แค่นี้จริงเหรอ วิ่งแค่เนี้ย อ๋อ คือเหมือนจะให้มาซื้อบ้านเนี่ยนะ ให้เก็บเงิน 50,000 เพื่อมาซื้อบ้าน หรือเปล่า เหมือนหรือว่า มีขายไตเหรอ เดี๋ยวนะ เราขายไตได้เหรอ เฮ้ย จริงไหมเนี่ย อ่านผิดไหมเนี่ย ขายไต <laughs> เดี๋ยวไปขายไตที่ไหน ขายเลยได้ไหม อะไรอะเก็บได้เปล่าวะ ไม่ได้นะ อันนี้มันให้มันพาเราไปไหนวะไม่ได้พาเราไปร้านพิซซ่า มันอยู่ข้างๆร้าน ขึ้นรถบัส ใช่ไหมใช่ เดี๋ยวก่อนนะ เองมาส่งแค่3อันแล้วเองก็ไป แล้วคือรถรอเองเป็นคนสุดท้ายด้วย ไปไหนไปไหนอ่ะไปไหน จะพาไปไหนต่อ อันนี้คือมาโอ้ตกมาในเมืองนะฮะผม เนี่ยแหละครับรันพิซซ่า <laughs> อุ้ยโอ้โห ชนกันเข้าไป เนี่ยแหละครับความบันเทิงของเกมนี้ครับผม โอ้โห อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ ไปเอาตรงไหนพิซซ่า ร้านอยู่ไหนวะเนี่ยใช่ร้านหรือเปล่ายังไม่รู้เลยในจุดนั้นน่ะ แต่เอ๋โอ้แล้วรถเกิดแบบเกิดเหมือนเกิดสุ่มมากอะอยู่ดีๆก็โผล่มาตรงหน้า อันนี้รับแล้วเหรอ มา ไม่ใกล้นะครับผมแต่ ดีตรงที่ว่ามันไม่ กำหนดเวลา ผมว่าเดินผ่านท่าเรือน่าจะปลอดภัย มันปลอดภัยแค่อันนี้ละมั้งหรือเปล่าอันนี้นี่ เฮ้ย ชนกันตุ้มตำตุ้มตำ ทำไมความรู้สึกผมเสียงมันเบาจังอะ อันนี้ทุกอย่างค่าเสียงทุกอย่างเป็น100เต็มเลยนะครับผม รู้สึกว่ามันเบามาก ต่อไปน่าจะไม่ง่าย <laughs> ต่อไปเอ้าอยู่ดีๆมันก็ระเบิด <laughs> คือมันเหมือน เอามันก็ไม่ได้เซตนี่หว่าว่าไอ้ แต่รถ <laughs> คันรถปิว <laughs> อย่านะอย่านะโอ้รถไฟความเร็วสูง รถไฟความเร็วสูง เอาไปไหนแล้วรถไฟ รถไฟหายนี่ <laughs> ความเร็วสูงสูงจัด มาปะวะ อุ้ย โอ้ยเร็วจัด โอ้ชีวิต ไปออกได้ปะเนี่ย บินไปแล้ว เดี๋ยว เอาเข้าไปเอาเข้าไป อันนี้โอ้โหโดดมาเป็นแถวเลย โอ้ยจะไปเอา ไอ้ลุงกันให้หน่อยลุง ดูซ้ายไม่ดูขวา มาเล่นไหม ไหนไหนโอ้โห quest อยู่ไกลมาก อันนี้แค่ไปรับพิซซ่าก็ตายได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย จะเอ๋ ไม่มีนะ อันนี้แหละครับฝึกให้เราข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีนะ ไม่มีอย่างอื่นวิ่งวิ่งล้วนๆเลยล่ะตามชื่อเกมใช่ไหม run อย่างเดียวเลย แล้วคือถ้าเกิดว่าเราเฮ้ยมันเอียง ไม่ต้องอิงความจริงอะไรใดๆทั้งสิ้นครับผมขับกันอย่างนี้ ชนได้ไหมชนได้ไหม อึ๊บ ไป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 เราไปเอาพิซซ่าอันใหม่ก่อน เดี๋ยวรถมันเกิดแบบ วาร์ปมาเลยเนี่ย ทำไมการส่งพิซซ่าต้องมาโอ้ยอันเดิมเลยครับผม โอ้ตั้งมาเลย อย่านะอย่าลอยมาตรงนี้นะ ถ้าเกิดเราเก็บตังค์ได้ 50,000 มันจะเกิดอะไรขึ้นซื้อบ้านงี้เหรอแล้วยังไงต่อ แล้วเดี๋ยวเราก็ซื้อรถแล้วมันก็ขับมาแบบอย่างเงี้ยนะ ชนคนนะชนไม่ได้ครับผมชนไม่ได้ ชนแล้วตัวไถออกนะครับผม ทำอะไรอยู่วะเนี่ย ส่งไปแล้วหนึ่งแล้ว เมื่อกี้แค่บ้านนั้นก็ จะไม่รอดแล้วเนี่ย นึกว่าจะปิวมาหา จะไฟความเร็วสูงชอบ <laughs> เดี๋ยวแล้วทำไมเรือมันสภาพเงี้ยอ๋อเรือจมไม่รู้ว่าเรือเกยกัน บินนึกว่าบินมาหา เฮ้ยหรือว่าข้ามทางม้าลายแล้วเราปลอดภัย นี่ เฮ้ยได้เงิน 2,000 กว่าอุ้ยทำไมที่นี่ได้เงินเร็วจัง เมื่อกี้เราอยู่ในเมืองเก่าเราส่ง2ออเดอร์ได้55ครับ อย่านะอย่า ไหน เมื่อกี้ตายตรงนี้นะครับผม มองซ้ายไม่มองขวาครับ ซ้ายโผล่มาเยอะเหลือเกินลุง เอาตู้บัง <laughs> ตู้บัง โอ้ไปไม่ได้ ไปแล้วขวาไม่มี อีกบ้านอีกร้านหนึ่งแล้วว้าย โรงพยาบาลก็ไม่ช่วยอะไรครับผมตอนเนี้ย โอ้ย ลอยมาใส่หน้าเลยเมื่อกี้ ไหนอันนี้ต้องดูฝั่งไหนเนี่ย ขวามาไหมอ่ะ ขวาก็มาซ้ายก็มาไป โอ้ยเมื่อกี้ลอยเกือบโดนหัว คือเดินฟุตบาทก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันครับเบิร์ที่นี่ โดนเหมือนกัน รถมันอยู่ดีมันจะลอยมาหาก็ลอยมานะ เฮ้ย ระแวงไปหมดแล้วเล่นเกมนี้ อ่ะส่งแล้วไปเอามันหน่อยไปเอามันใหม่ มองซ้ายมองขวาดีๆโอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้ เดินอยู่ดีๆมันก็ลอยมา เอาละครับใครอยากสัมผัสการวิ่งส่งพิซซ่าแบบนี้นะครับและอยากรู้ว่า ถ้าเราได้ตังค์ครบแล้วเราจะได้อะไรนะครับน่าจะได้บ้านแน่ๆแหละครับผมแต่ก็อาจจะมีภารกิจอื่นหรือเปล่าอีกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไม่ไหวกับ <laughs> รถแต่ละคันจริง <laughs> แต่ละวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันก่อนนะครับ เจอกันนะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับผม ก็มาดิวะวิอัพ